ในรอบกล่องปริศนาหรือ Mystery Box บิลลี่คือคนที่ทำจานอาหารออกมาได้ดีที่สุด ซึ่งชัยชนะในครั้งนี้จะทำให้เขาได้รับสิทธิพิเศษที่คาดไม่ถึง และนั่นอาจทำให้คนที่เหลือต้องตกที่นั่งลำบาก
ขอต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef การแข่งขันในรอบนี้คือบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test และโจทย์ที่คุณได้รับก็คือ การสร้างสรรค์วัตถุดิบที่อยู่ในกล่อง ซึ่งในแต่ละกล่องจะมีจำนวนวัตถุดิบที่ไม่เท่ากัน และคุณต้องชูรสชาติวัตถุดิบทั้งหมดในกล่องออกมาให้ได้ในเมนูเดียว
เฮ้ยมันต้องยากมากแสดงว่ามันมีหลายวัตถุดิบคิดว่าน่าจะเป็นวัตถุดิบที่ไม่เข้ากันให้รสชาติมันตีกันเอง
วัตถุดิบในกล่องแรกก็คือ ซี่โครงแกะ ในกล่องนี้นะครับมีวัตถุดิบเพียงอย่างเดียวและเราเชื่อว่าคุณคุ้นเคยดีอยู่แล้ว ไม่น่าหนักใจนะครับในเรื่องการทำอาหารที่ชูรสชาติซี่โครงแกะในจานของคุณ
คือผมรู้สึกว่าง่ายเราสามารถจะ create เมนูได้หลากหลายมากโดยชูแค่วัตถุดิบแกะอย่างเดียว
วัตถุดิบในกล่องที่สองก็คือ ซี่โครงแกะกล้วยหอมและปลาร้า
เฮ้ยไม่เคยคิดว่าสามสิ่งนี้มันจะมาอยู่ในจานเดียวกันได้
วัตถุดิบทั้งสามอย่างในกล่องนี้มีกลิ่นเฉพาะตัว และยากที่จะนำมารวมกันได้
ไม่มีทางเข้ากันอะรสชาติมันจะออกมายังไง
คุณจะต้องหาวิธีชูรสชาติวัตถุดิบทั้งสามอย่างอย่างชัดเจน ในอาหารจานเดียวโดยที่ต้องกินได้จริง และอร่อยด้วย
เฮ้ยนี่แค่กล่องที่สองมันยังยากขนาดนี้แล้วกล่องสุดท้ายจะขนาดไหน
และวัตถุดิบในกล่องสุดท้ายเป็นกล่องที่มีจำนวนมากที่สุด มีถึง เจ็ดอย่างด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วยซี่โครงแกะ กล้วยหอม ปลาร้ามะยงชิด ปลาทู ไข่ปลาริวกิว และช็อกโกแลต
เยอะมาก
เป็นสิ่งที่ท้าทายมากที่ต้องชูรสชาติวัตถุดิบทั้งเจ็ดอย่างในจานเดียว
มันไม่เข้ากันเลยสักอย่างหนึ่งอ่ะคือผมรู้สึกว่าท้าทายมากๆ
แต่ที่ท้าทายไปกว่านี้ ในกล่องนี้มีวัตถุดิบที่ไม่เข้าพวกกันอยู่มากมาย คุณต้องผสมผสานให้ออกมาเป็นของอร่อยให้ได้
การที่จะทำวัตถุดิบเจ็ดอย่างให้เด่นขึ้นมาผมว่าเป็นอะไรที่เกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะ
บิลลี่ครับคุณคือผู้ชนะ ในรอบกล่องปริศนา
ครับ
สิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับข้อแรกก็คือ คุณจะได้ผ่านเข้ารอบไปเลย
รู้สึกขอบคุณตัวเองที่ได้ชัยชนะในรอบ Mystery Box แล้วก็ไม่ต้องมาเจอกับอะไรพวกนี้
สิทธิพิเศษที่สอง คุณสามารถกำหนดกล่องวัตถุดิบใดให้กับเพื่อนแต่ละคนได้
ชะตาชีวิตทุกคนอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใครมันต้องเป็นเกมของเราแล้ววันนี้
บิลลี่คิดว่า คนไหน ควรจะได้กล่องที่มันยากที่สุด
ผมว่าคนที่จะได้กล่องที่ยากที่สุดคือคนที่มีความสามารถครับ พี่เซฟครับ <laughs> ไม่ได้อยากแกล้งใครแต่ว่ามันก็มีเล่นเกมนิดหน่อยจริงๆไม่ได้อยากทำหรอกไม่ใช่คนแบบนั้นเลย
เอ้า ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเฮ้ยส่ายหน้าเลยเหรอ
พี่บิลลี่ได้แต่แบบส่ายหน้าแล้วก็บอกว่าเออว่ามันยากนะอะไรเงี้ย
มันต้องยากเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
อิจฉามันมันได้ขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว
ก็มั่นใจว่าวิลลี่เล่นแน่โดนมันแน่
Haley Konya, H Group.